ก็อย่างเมื่อกี้ที่ หมอคมท่านบอกนะครับว่าให้เราไปฝึกฝน เพราะว่าไม่งั้นเรากลับไปเราจะลืม อย่างแรกเลยก็คือถ้าคุณกลับไปเนี่ย ไปเปิด YouTube ในการเรียนครั้งเนี้ยที่พระอาจารย์ท่านโพสต์ลง YouTube ก็ดี สื่อโซเชียลต่างๆ ไม่ว่าจะ TikTok Facebook แล้วก็ไปแชร์ลงในโซเชียลของคุณ เพราะว่าเวลาคุณไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยหรือกลับไปดูย้อนเนี่ยมันจะหาได้ง่าย เพราะบางทีเนี่ยสมมติพระอาจารย์โพสต์รุ่นนี้ไปแล้ว แล้วก็ เราไม่ได้ดูไม่ได้แชร์ไว้เนี่ยพอไปโพสต์รุ่นต่อไปเนี่ยทีนี้ของเราจะหาไม่เจอแล้ว อย่างหนึ่งนะครับ แล้วกลับไปอีกนิดนึงก็คือไปเรียนลำดับ ข้อมูลท่า เช่น ข้อหนึ่ง ตรวจอะไรก่อน ตรวจข้างบน ตรวจข้างล่าง เราจะทำยังไง ไปจดรายละเอียดให้หมด พอจดรายละเอียดหมดเนี่ยมันจะจำได้ แล้วก็ไปทวน ทวนท่าเราอาจจะไม่จำเป็นต้องมีหุ่นก็ได้ครับ ทวนมุม ทวนองศาของมันครับ อย่างของผมเนี่ย ผมอยู่ที่เนี่ย ผมเรียนสามวันเหมือนทุกคนเลย แต่ผมอยู่ที่นี่เจ็ดวันฝึกฝน ตอนนั้นมีหมออยู่ประมาณ หลายคนครับ มีหมอแจ็ค หมอนัท หมอเอก ดึกๆกลางวันเนี่ยก็ทำงานปกติ พอตอนดึกก็ไปลงซ้อมกัน ผมก็ให้เนี่ย หมอสามท่านเนี่ยเทรนผม เสร็จแล้วปุ๊บผมลงไปที่บ้านจังหวัดนนท์เนี่ย เจอเคสเลยครับ เพื่อนเนี่ยมอเตอร์ไซค์ นอนเป็นเดือน แล้วลุกขึ้นมาแข้งขามันเจ็บอยู่ มันล็อกนะฮะ ตรงนู้นแทงตรงนี้แทง ผมก็เอาเลยลองของเลยปุ๊บปุ๊บเดินป๋อเลยครับ อันนี้มันใช้ได้จริงประสบการณ์ของเรื่องการการจัดกระดูกเนี่ย แล้วตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็ไปทั่วฮะ อย่างอยู่บ้านเนี่ยบางทีครูบาส่วนมากผมไปรักษาพระ ครูบาอาจารย์สายอีสานก็จะโทรมา อ่ามาวัดไปทำให้หน่อย เพราะว่าบางทีท่าน ใช้ร่างกายเยอะในการก่อสร้างก็ดีในการปฏิบัติธรรมก็ดีเนี่ยท่านใช้ร่างกายเยอะ แล้วก็
อย่าคิดเยอะ
มีอย่างหนึ่งมันไม่ได้ใช้ร่างกายอย่างบางทีเรื่องของกรรมมันก็มีครับบางทีรักษาไม่หายเป็นข้างนี้ รักษาหายวันมาเป็นข้างนี้แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ถามท่านท่านเป็นอะไรท่านบอกสมัยก่อนก่อนบวชท่านไปหัก ขากบขาเขียดแนวแนวเนี่ยครับ ก็เวลากลับมาบ้านบางทีเดี๋ยวก็อ้าวพระวัดหนองหนองบัวลำพูเรียกไปแล้วก็ไปฮะไปผมตะเวนไปทั่วเลย อุดรหนองบัวลำพูอย่างคราวที่แล้วเนี่ยจากอุดรแล้วก็ขึ้นไปบ้านผือพระที่บ้านผือเขามารับไปกลับมาที่อำเภอกุดจับออกจากกุดจับมาที่แพร่จากแพร่ลงพิษณุโลกพิษณุโลกขึ้นเชียงใหม่เชียงใหม่ลงไปพิษณุโลกอีก
แม้ถ่ายคนเดียวนะ
ไปอย่างนี้เรื่อยเลยครับ แล้วก็ไคโรแพรคติกมันใช้ได้ทุกที่
อย่างหล่อ
บนรถทัวร์ผมก็จัดมาแล้ว
น่าอย่างเท่เปล่า
อ่าบนรถตู้ผมก็จัดมาแล้ว ผมทำหมดทุกที่ครับเว้นอย่างเดียวในใต้น้ำยังไม่ได้ลองครับ อากาศอากาศยังไม่ได้ขึ้นนะช่วงนี้ยังไม่ได้ขึ้นอากาศก็เลยยังไม่ได้ลอง ก็ประมาณนี้นะครับลองไปทบทวนดู
เป้ง อะไรนะ